ครับ สวัสดีครับ แฮปปี้ฟาร์มปลูกผักดาดฟ้ารัชดาท่าพระนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในขั้นตอนเพาะผักนะครับ ผักตรงนี้ก็จะเป็นบัตเตอร์เฮดนะครับ เพาะ มาได้ ประมาณ 7 วันแล้ว นะครับแต่วันที่ 5 เดือน 1 64ใบจริงก็เริ่มแตกมาแล้วนะครับ ส่วนดินเพาะนะครับ ผมจะใช้เป็นพีทมอส ที่หาซื้อได้ทั่วไป ราคาประมาณ 50-59 บาท เดี๋ยวผมจะเพาะใส่ถาดนะครับ ถาด 100 หลุมนะครับ เดี๋ยวผมจะเพาะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับต้นกล้านะครับ ที่จะเพาะเราก็พ่นน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ เพื่อจะได้เป็นการถอนดึงต้นเขาได้ง่าย ขาดไม่ได้คือไม้ตะเกียบคู่ใจนะครับ ถ้าคนปลูกผักก็จะรู้เลยนะครับ ว่าไม้ตะเกียบนี่สำคัญมากนะครับ บางคนก็จะใช้เป็นดิน ปลูกทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเอาเป็นพีทมอสโรยหน้า ก่อนเอาต้นกล้าลงนะครับ แต่ของผมจะใช้เป็น พีทมอสทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่ตัวเองกินครับ แล้วก็กินทุกอย่างที่ตัวเอง ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ อยู่ดาดฟ้า อยู่ติดถนนใหญ่ เสร็จแล้วเราก็จิ้มนะครับ จิ้ม เมื่อเราเตรียมถาดเสร็จแล้วเราก็จิ้มเลยครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ แล้วผมก็จับเรียงก่อน ต้นก็กำลังสวยนะครับ เพราะว่าเขาได้รับแสงแดดแล้วก็ต้นก็ไม่ยืด แถวละ10นะครับอยู่แถวละ10ต้น แล้วผมก็จะกดลงเลย ก็จะมีตะเกียบคู่ใจนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เพาะผักก็จะรู้ว่า มี ไม้ตะเกียบสำคัญ ส่วนใครจะมาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับ อยู่ที่รัชดาท่าพระ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย1ถาด100หลุมนะครับ100ต้น เดี๋ยวต่อไปก็จะลงเป็น ถาดต่อไปก็จะลงเป็นกรีนโอ๊กต่อนะครับ